สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตึกตึก เออไปอันเดียวกัน เออ อันเดียวกันเดียวกัน เออ ขวาขวา เออ อ่า อืม อย่าดึงกันเลย อืมอืม Nice
Thanks, mate.
ขอบคุณการติดตามด้วยนะครับผม อาริกาโตโกไซมัส อืม นี่ท้ายแถวเลยไป ไป อุ้ย เออ อุ้ย
ต้องตกใจ
อุ้ย ชิตอะไรวะ ตาย เอ้ย รอดได้ไงวะ อันนี้ก็ตาย เฮ้ย รอดอีกแล้ว อืม เอ้ย ยังไม่เห็น ดูสิว่ากับอโกรเวลเนี่ย คู่หูคู่หานี่หว่า อ้าว สวัสดีแม่นางเฟิ่งด้วยนะ ทำไมเสียงเบา
เสียงเปล่าเพราะยังไม่ได้พูดครับ
เออ ไหนอะดู
แล้วข้าก็ แล้วข้าก็ขอเพลงไม่ได้ใช่ไหม
ขอ ขอได้ เออ skip ไปเลย skip ไปเลย ปิดละ ปิดไทยได้ละ
จัดไป
โลมาไม่ใช่ปลา what
ลาแล้ว
โอ
ก็ลงมาไม่ใช่
้
ก็ลงมาไม่ใช่ป่าครับ
ไม่เอาดี
เฮ้ยลงมาไม่ใช่ป่า
ก็มันก็ไม่ใช่ปลาอยู่แล้ว ใครเขาเข้าใจผิดว่าเป็นปลาวะ
เฮ้ยเราเข้าใจผิดว่าเป็นป่านะเว้ย
มันไม่มีใครโง่เข้าใจว่าโลมาเป็นปลาอยู่แล้ว
เพิ่งมารู้ว่าเพลงนี้แหละว่าโลมาไม่ใช่ป่า
What the hell
เมื่อก่อนก็เรียกปลาโลมามาตลอด
โลมามันออกลูกเป็นตัว
เป็นตัวหรือเป็นอะไรก็ไม่สนแล้วมีขี้มีหางก็เป็นปลาหมดเลย
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ความเป็นจริงเราไม่ใช่ไง
ไม่ขี้มีหางเป็นปลาหมดไม่ได้ดิวะ เฮ้ย Block Party ที่ไม่ได้เล่นมานานนะ อีกสองวันซีซั่นใหม่จะมาน่ะ
อะไรวะเตรียมอะไร
เกมมนุษย์ร่วงหล่นเนี่ย แต่เราจะเจอกันอีกทีซีซั่นสองเลยใช่ไหม ฟอกุย
มนุษย์ล่องหนเกม
ฟอกุยส์ คนอย่างเยอะ <coughs> ไม่ควรกระโดด แต่ตอนเรียงหนึ่งมา เออ เราไป อย่ามาจับผมคุณไดโนเสาร์ แกไม่มีสิทธิ์ ไก่หน้าดำ มีคนร่วมไปแล้วสองคน ไอ้ไดโนเสาร์นี่ ยังไง เฮ้ย เออ ไม่เอาดิ เสียจังหวะ อย่าล้มดิวะ <laughs> ล้มทุกอันเลย อืม ฝัก เอ้ย เอ้ย ไปด้วย ไปด้วยไปด้วย เย่ เรียกผมว่านินจาสับปะรดนะฮะ เหลือสิบคน ยังจะ Tip Toe นะครับผม แล้วไปจบที่แย่งหาง โถ อืม ไป ไปไม่ถึงอ่ะ ไว้ <laughs> ขึ้น ขึ้นอีกอัน เอา ลงไป ลงไป ขึ้น ขึ้น ขวามันสั่นอยู่อีกเวนเออ ไอ้นี่ผลัก ไอ้มันผลักเพื่อนมันนะ ผลักอีกผลักอีก ช่วยจริงๆไอ้ไก่ ไม่อยากอยู่ใกล้มัน มันน่าจะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ซ้ายเหรอ ซ้ายอีก ซ้ายอีก อันบนไม่ใช่ ซ้ายอีก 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 ไอเซดขึ้นเลย ขึ้นเลย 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 ซ้ายอีกเหรอ ไม่น่านะ ซ้ายสุด หน้านี้ มันมี setlist ด่านหรือเปล่าเนี่ย มันก็ไม่น่าจะสงสัยนะ <laughs> ด่านมันซ้ำกันนะครับ เราจะดูโกพาลาดิน ที่ไหนต้องเข้าไปเว็บเว็บหลักเขาเหรอ บูชิโรสนะฮะ Fall Mountain น่ะ ไม่ใช่แย่งหาง Fall Mountain นี่ไม่ง่ายนะครับ เฮ้ยอันสุดท้ายไม่มีค้อน จริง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  โอ้โธ่เอ้ยทำไมล้มล่ะเขา จบ แล้วก็โดนนี่อีกนั่นจบแล้ว นั่น อืม จบ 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 อืม อะไรวะ ฮะ มันยังไงเนี่ย แม่งไปนู่นกันหมดแล้ว โอ้ตาย อะโธ่ อืม <laughs> เออไปอัพแล้ว